สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน และก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นครั้งแรกที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ก็ขอให้นะครับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและกัลยาณมิตรกับทางช่องเราด้วยนะครับ ก็ฝากคำเตือนกันอีกครั้งย้ำกันอีกครั้ง ให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือรับชมเพื่อเป็นแนวทางประกอบการพิจารณาของตัวเองในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นผมไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณโดยใช้สถิติย้อนหลังของผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านๆมานะครับนำมาคำนวณหาสูตรและวิเคราะห์การคำนวณและการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ทาง ช่องเรานะครับจะไม่มีการฟันธง ใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะอนาคตนะครับเราไม่อาจทราบได้นะครับเราไม่รู้แน่ชัด สูตรที่เราทำและการวิเคราะห์มันไม่ใช่ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นว่าผลที่ออกจะต้องเป็นเหมือนที่เราวิเคราะห์นะครับ ความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับมันอยู่ที่วิจารณญาณอยู่ที่ความคิดเห็นส่วนบุคคลใครชอบนะครับตามที่ผมวิเคราะห์ก็ ฝากพิจารณากันด้วยนะครับส่วนถ้าใครไม่ชอบก็ฝั่งตรงข้ามกันได้นะครับมันมีข้อเสียในข้อเสียอาจจะมีข้อดีถ้าเรามองเป็นนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็เรียกว่าโกงความตาย <laughs> นะครับหนี รอดมาตั้งแต่งวดที่ผ่านมานะครับก็วันที่16มีนาเห็นไหมครับ เด่น6นะครับแต่ผมปัดเป็น8เห็นไหมครับใครได้ดูอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาให้ดูก่อนนะครับของใบที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวก็จะบอกว่า โม้กันอีกนะครับ มันต้องมีย้อนหลังนะส่วนใหญ่คนก็ชอบย้อนหลังย้อนหลังก็ให้ดูได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เด่น6รอง1 4 8แต่ ปากกาพวกนี้นะครับที่ผมแต้มสีเนี่ยผมจะแต้ม วันที่สรุปนะครับผมแต้มก่อนออกนะครับผมก็ให้ไปที่เลข8นะเพราะว่าเลข6กับเลข4เลข1พวกนี้มันติดดับ นะครับซึ่งดับผมมันเอาอยู่มันน่าจะเป็นความบังเอิญนะครับก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ5มันก็ดับนะครับ0มันก็ดับมันก็เหลือเด่น6รอง9นะครับผมก็ได้พิกัดไปในตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ งวดที่ผ่านมาเข้าตัว เขาเรียกว่า ตัวเด่นนะครับ2หลักนะครับหลักร้อยกับหลักสิบตรงๆเลยนะครับ618ถูกต้องไหมครับมันออก นี่ผมก็ให้681เสียงั้น <laughs> นะครับมันข้ามเศียรพระใครไป เขาเรียกว่าไปสลับให้มันหนีข้ามเศียรพระมันก็ตรงๆเลยแหละครับ618มีอยู่แค่นั้น นะครับมันไม่เป็น681แน่ๆเพราะมันตรงหลักและผมให้น้ำหนักด้วยนะครับ 90% แต่อันนี้ก็ 90% อันนี้ 80% หลักร้อยก็มาเหมือนเดิมนะครับ2งวดติดซึ่งผมพิกัดไปที่ตัวเดียว นะครับผมนำไปตัดดับนะครับบังเอิญเลขดับมันอยู่นะครับเนาะใครตามอยู่นะครับคนที่ตามมานานเขาก็น่าจะพอจะรู้นะครับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามดูกันนะครับว่าจะมาหรือจะไม่มานะครับมาลุ้นช่วยกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ได้แยกแต่ละสูตรนะครับ1 2 3นะครับสูตรหลักก็คือสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับสูตรที่3เป็นสูตรประกอบซึ่งเป็นสูตรพื้นฐานนะครับถ้าสร้างบ้านอันนี้ก็คือคาน อันนี้ก็คือเสาเข็ม นะครับอันนี้เดินดีมากนะครับตั้งแต่ปี64หลุดแค่2งวดผมบอกได้เลย นะครับหลุดแค่2งวด นะครับ มันเป็นชุดใหญ่6ตัวใครไม่ชอบก็เอาเฉพาะชุดสูตรนี้ได้2สูตรนี้มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ5ตัวมีความเสี่ยง50 50นะครับเข้า50ไม่เข้า50นะครับมันอยู่ที่การวิเคราะห์และนำมาตัดกับเลขดับ นะครับ นี่ผมต้องเกริ่นก่อนนะครับเพราะว่าบางคนจะไม่เข้าใจเลขมันเยอะอย่างเงี้ยบางคนก็ผ่านแล้วมัน เอ๊ยยังไงเนาะมันเสียดายนะครับ6ออกยังอ่ะ618ขอยาวๆแล้วกันนะครับ ทำไมผมถึงไม่แยกสูตรเนื่องจากผมทำตั้งแต่ทีแรกผมก็ไม่ได้แยกสูตรนะครับส่วนเลขล่างทำไมผมแยกสูตรแยกหลักเพราะผมแยกมาตั้งแต่ทีแรกบางคนก็ตามทีละสูตรอันนี้ก็เหมือนกันนะครับตามเฉพาะสูตรที่1สูตรที่2หรือสูตรที่3ก็ได้ผมคำนวณให้ดูครับ อันนี้ผมคำนวณให้ดูนะครับแล้วก็ไปคำนวณดูได้นะครับบอกสูตรแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยสูตรผมไม่ยากนะครับ มันไม่ยากมันไม่ค่อยได้แบบซับซ้อนไปบวกแบบหลายๆตัวสักเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขอาจจะเล็กนะครับแต่ชัดเจนนะครับถ้าไม่ชัดก็ปรับความละเอียดของสมาชิกเอานะครับ ผมต้องการให้เห็นภาพรวมนะครับแต่ถ้าจะให้ผมเขียนตัวใหญ่ๆผมก็เขียนได้ครับใส่กระดาษ A4 อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปดูนี่ตัวนี้นะตัวนี้นะมันก็ได้ นะครับแต่พอเราจะมาดูย้อนหลังสิมันไม่เจอเพราะผมจะเน้นระยะยาว ไม่ต่ำกว่า 5-6 งวดแต่ละสูตรเห็นไหมครับมันจะได้เทียบถูกถ้าเขียนใบหนึ่งเนี่ยโหงงตายเลยผมนะครับ ถ้าพลาดมามันก็เสียดายอ่ะโอเคนะครับถ้าเรามองแต่ตัวเด่นนะครับ มันเข้าตัวรองแค่งวดเดียวนะ แค่งวดเดียวนะทุกคนเราจะมองอย่างนี้นะครับ สูตรที่1เข้าตำแหน่งนี้นะครับดูนะนี่ ตำแหน่งที่1เนี่ยไม่มานานแล้วนะครับงวดนี้ชนกันอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมไม่มานานแล้วนะเนี่ยตำแหน่งที่3ดูนะครับตั้งแต่งวดนี้มาแล้วปุ๊บเห็นไหมครับทั้ง2สูตรนี้ปี65ก็ยังไม่เคยพลาดอยู่ดี นะเอ้ยพลาดดิ อันเนี้ย2สูตรเนี้ย หลุดไปงวดหนึ่งมาเดินต่อเห็นไหม ถ้าทิ้งก็ใจออกก็เรียบร้อยเลยนะครับถ้าทิ้งเขาเป็นไง งวดนี้ไม่มี8สักตัวเลยมาเข้าสูตรนี่สูตรตอกเสาเข็ม <laughs> เรียกว่าสูตรตอกเสาเข็มแล้วกันมา6นะครับ เนาะนี่มันจะได้รู้นะครับว่าสูตรไหนมันเข้าตำแหน่งไหนเราก็ดูเอ๊ะมันไม่มานานแล้วจะมาหรือเปล่าตำแหน่งนี้เห็นไหมครับนี่ตำแหน่งนี้ไม่มานานแล้วก็มาถูกต้องไหมล่ะนะครับอันนี้ก็ไม่มานานแล้วเห็นไหมตำแหน่งที่2ก็มาตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่2ไม่มานานแล้วก็มาตำแหน่งที่ตำแหน่งที่1กับ3ไม่มานานแล้วเข้ามาตำแหน่งที่3งวดหน้าตำแหน่งที่1จะมาหรือไม่ นะครับมันก็มีวิธีของมันนะครับ มาดูสูตรที่1นะครับ ช่องนี้นะครับสูตรที่1นะช่องนี้นะครับ หลักแสนเลข9ครับ9ครับ บวก หลักพันครับเลข0ไม่โฟกัสให้นะ เลข0นะครับ9บวก0ครับผมเป็น9ครับ9บวกเลขคงที่9บวก1ครับเท่ากับ10เอาเฉพาะเลข0นะครับ0บวก1ครับเลขคงที่ครับ0บวก1ได้1ครับ นะครับ1บวก2เลขคงที่ครับ1บวก2เป็น3ครับ3บวกเลขคงที่เลข1ครับ3บวก1เป็น4ครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ครับสำหรับสูตรที่1เรามาได้กันดูว่า ระยะห่างบวกเลขคงที่ได้ไหมนะครับ4 5 9 0 1นะเห็นไหมบวก2บวก1โอเคนะครับเรียบร้อย90134นะครับ90134 90134นะ มาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะ หลัก10ล่าง คือเลข1นะครับ1บวก หน่วยล่างครับคือเลข0 1บวก0 1บวก0เท่ากับ1นะครับ ยังไม่ต้องเอาเลข1นะครับ1บวก2ครับ นี่ตัวที่จะเอา1บวก2 3ครับ3บวก7ครับ เป็น0นะครับ0บวก4ครับ เป็น4 4บวก7ครับ เป็น11เอาเฉพาะ1นะครับ1บวก7อีกครับเป็น8ขออนุญาตตรวจทานนะครับทีนี้นะครับมีไหมตรงไหม3 0 4 1 8 3 0 4 1 8นะโอเคระยะห่างถูกต้องนะครับ นี่ <coughs> นี่ก็นี่เห็นไหม9 0อันนี้สลับนะสลับหลักกันเฉยๆนะครับ4บวก1 5 2 6เห็นไหมไล่ระยะห่างอันนี้สลับหลักนะครับ9เป็น0เนี่ยนะครับ นี่ที่มันไม่เข้าเนี่ยอันนี้คือผมสลับหลักกันเฉยๆงวดนี้นะครับที่9เป็น0ที่จริงมัน9นะครับ9แล้วก็มา6นะครับ7 0นะครับเข้าใจนะครับเข้าใจตามนี้อย่าไล่กันไปบนมากนะครับเดี๋ยวจะงงกันนะครับ30418ตรงนะครับ30418 30418โอเค30418 2สูตรนะครับ2สูตร30418พิกัดเลยนะครับสูตรตอกเสาเข็มอย่าเพิ่งเอามานะครับสูตรตอกเสาเข็มอย่าเพิ่งเอามามาดูกันครับชนตัวไหนไม่มีตัวรองแน่นอนครับ ไม่มีตัวรองแน่นอนตัวรองจะเกิดขึ้นได้กรณีเอานี้มา นี่นะครับ มาดูกันนะ ไปทีละสเต็ปนะครับ9ไม่ชนครับ0 0มาแล้ว1ตัวนะครับ1ครับ3มันชนกันสูงสุด4ตัวครับ3มานะครับ4 นี่ น่าจะไม่มีตัวรองครับงวดนี้ได้4ตัว0 1 3 4นะครับเรามาดูสูตรนี้สูตรตอกเสาเข็ม <laughs> นะครับมาดูสูตรตอกเสาเข็ม นี่ครับ สถิติสูตรตอกเสาเข็ม เป็นไงครับ อันนี้สูตรนี้บวกยากนะครับบวกกันหลายขั้นตอนเหลือเกินนะครับ618มาสองเลข6เข้าโต๊ดด้วยมี1ด้วย นี่นะครับ เขียนเล็กๆขอให้มันเข้าครับ <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับผม สูตรนี้นะครับผมจะไม่คำนวณให้ดูนะครับมันหลายอันนะครับ มันหลายตัวเลขหลายตำแหน่งแต่ผมจะบอกนะครับแต่ผมจะบอกผมคำนวณมาให้แล้วนะครับลองไปคำนวณดูถ้าไม่ได้ถ้าได้ไม่ตรงผมก็แย้งมาได้นะครับแต่น่าจะตรงผมตรวจสอบได้หลายครั้งนะครับสูตรมันก็คือนะครับหลัก10นะครับ10บนนะครับบวกหน่วยล่างนะครับบวกหลัก10เลขท้าย3ตัวหน้าครั้งที่2 3ครั้ง นะครับบวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1นะเลขท้ายครั้งที่1นะครับ แล้วก็บวกเลขคงที่นะครับ2 2 1 3 1 1นะครับ2 2 1 3 1 1นะครับ ซึ่งนะครับบวกกันได้แล้วนะครับ ได้ดังนี้7 9 0 3 4 5นะครับใครอยากคำนวณเอาไปคำนวณดูได้นะครับสูตรบอกไปแล้วนะครับ มันยาวนะสูตรนี้ เรามากรอกและก็มาเปรียบเทียบกันนะสูตรตอกเสาเข็ม7 9 0 3 4 5นะครับ มา ดูกัน7 9 0 3 4 5ชนตัวไหนบ้างเอ่ย ถ้าพูดถึงตัวเด่นมันก็เท่ากับงวดที่ผ่านมาเนาะ2งวดติด4ตัวเหมือนกันถ้ารวมตัวรองด้วย นะครับแต่บังเอิญตัวเด่นงวดนี้ชน4ชน4เนี่ยถ้าย้อนหลังไปเนี่ยมี2งวดนะครับแล้วก็เข้า มีงวดเดียวก็เข้าอยู่งวดนี้นะครับงวดที่ออก159 17มกราถ้าจำไม่ผิดนะ159เนี่ย นะครับได้8912ก็มาเลข1เนาะงวดนี้ก็0 1 3 4ชนตัวไหนบ้างครับ0 3 4 ไม่มีเลข1นะครับชน3สูตรคือ0 3 4นะครับงวดที่แล้วก็ชน6นะ3สูตรมันถึงเข้าตัวเด่น มันถึงเข้าตัวเด่น นะครับ0 3 4มาดูนะถ้าใครอยากได้ตัวรองผมจะทำดู0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ดูนะครับผมจะตัดตัวรองให้ดูตัวรองก็คือการนำทั้ง3สูตรนะครับทั้ง3สูตรมารวมกัน มาเทียบกัน เอา มืดเลยทีนี้ ไล่กันเลย0มีกี่สูตร1 2 3 1 2 3อยู่แล้วเลข1 1 2มี2สูตรเลข2ล่ะ เลข2ไม่มีเลยนะครับเลข2ไม่มีสักสูตรเลยนะเลข3เนี่ยก็1 2 3เลข4 1 2 3อยู่แล้ว3สูตรเลข5 1สูตรเลข6ไม่มีนะครับผมเลข7 1สูตรนะครับเลข8 1สูตร เลข9 2สูตร นะครับ ตอนนี้นะครับง่ายๆถ้าเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งคือเลข9นะครับเลข9เนี่ย1สูตร ไอ้เลข9นี่ชน2สูตรเลข9กับเลข1ชน2สูตรและก็เด่นอยู่ที่ เอาที่จริงถ้าเป็นเลข9กับเลข1เป็นตัวรองไปเลยก็ได้นะครับเด่นจริงๆก็คือ0 3 4ณตอนนี้นะครับ0 3 4นะทุกคน0 3 4แต่ตัวเต็มก็คือ0 1 3 4เป็นดังนี้นะครับ0 3 4 1นี่ตัวรองนะครับ ให้สุดครับให้สุด เลขดับเหลือตัวไหนบ้าง ให้สุดเลย ดูเลขดับนะครับ โอ้โหบังเอิญไหมครับ13814ดับ134โอ้โหนะครับ เอา แนว0เหลือตัวเดียวแล้วครับผม ตัวรองก็9ครับ เหลือตัวเดียวแล้ว นี่ครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับผม เหลือเลข0ตัวเดียวครับตัวรองคือเลข9ครับ ถ้าตัดกับเลขดับนะถ้าเป็นเหมือนงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ตัดออกก็เหลือ6กับ9นี่นะครับงวดเมื่อกี้ตัดออกเหลือ6กับ9ถ้าเทียบกันนะครับถ้าเทียบกัน เห็นไหมงวดที่แล้ว0 5 3 8เห็นไหมครับ0กับ5ออกเหลือ6กับ9งวดนี้เหมือนเดิมเหมือนกับงวดที่แล้วเป๊ะนะครับเนี่ย ถ้า มันมี2ประเด็นนะครับที่จะถูกเป๊ะก็คือ เลขดับทั้ง4สูตรอยู่ และก็ เลขเด่นเข้าจบครับ2ประเด็นนี้คือ0เม็ดเดียว1384 1 3 4เหลือ0ครับรองคือ9 9ชน2สูตร นะครับ อันนี้คือเทคนิค และก็วิธีการวิเคราะห์เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับมันถึงได้ เลข6ตัวเดียว นี่เป็นงวดที่3นะครับที่ผมวิเคราะห์แล้วมันเหลือเลข0ตัวเดียวมันเหลือหลักร้อยตัวเดียวนี่เป็นงวดที่3นะครับเข้ามาแล้ว2งวดนะครับคือการวิเคราะห์แบบนี้นะครับฝากลุ้นต่อกันด้วยนะครับนะผมก็อยากให้มาเหมือนกัน0ตัวเดียว0เม็ดเดียวครับหลักร้อยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้รับชมเพื่อ เป็นแนวทางในการ พิจารณาการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นครับขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ